สถานีวิทยุพระพุทธศาสนา มจร นครราชสีมา เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ มจร นครราชสีมา
นมัตถุระตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอโอกาสพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นสาธรรมิก ขอความสุขความเจริญในการปฏิบัติธรรมจงมีแก่ทุกท่าน วันนี้ก็จะได้แสดงธรรมะ จะพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับ การเตรียมตัวไปสู่ภพหน้าหรือ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมตัวตาย เนื่องจากว่า จะต้องดูแลจิตวิญญาณของผู้ป่วยระยะท้าย ก็พวกเราจะได้สังเกตและพิจารณา สิ่งที่จะต้องรู้ก็คือ การตายเนี่ย มันเป็นการ เปลี่ยนแปลงของสังขารหรือว่าขันธ์ห้า จากภพนี้ ตอนนี้นะ คำว่าคนเนี่ย จริงๆมันคือขันธ์ห้า แต่มันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นอาจจะเป็นขันธ์ห้าเหมือนเดิม หรือขันธ์สี่ขันธ์หรือขันธ์ขันธ์เดียวก็สุดแล้วแต่เหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างก็เกี่ยวข้องอ่าเกี่ยวข้องกับร่างกายและจิตใจ ร่างกายนี้ก็เป็นที่รู้กันว่า ถ้ามันเสื่อมมัน ที่เรียกว่าอวัยวะต่างๆมัน เจ็บมันป่วยมันมีปัญหาอย่างเช่น ไตหัวใจ เป็นต้นพวกเนี้ยที่เป็นมะเร็งบ้างเป็น หลอดเลือดตีบอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้ ตายนะทำให้เสียชีวิต อันนี้ก็เป็นที่รู้กันในเรื่องร่างกาย แล้วก็รู้ด้วยว่าร่างกายเนี่ยเมื่อตายแล้วก็ ถูก เผา ถูกทอดทิ้งร่างกายไว้ ทีนี้ จิตใจเนี่ยตัวนี้สำคัญ จิตใจเนี่ย มันมีลักษณะอย่างไร เวลาตาย ในทางพระพุทธศาสนา ก็จะบอกว่าจิตมันเกิดแล้วก็มันก็ดับ จิตที่ทำหน้าที่ ดับจากชาตินี้ ท่านใช้คำว่าจุติจิต จุติก็คือเคลื่อน เปลี่ยนจากภพนี้ไปภพหน้านี่ก็เรียกว่าจุติจิต แล้วก็ไปเกิด ไปเกิดท่านก็ใช้คำว่าปฏิสนธิ อันนี้ก็ทำหน้าที่เกิดขึ้นมา เรียกว่าตายแล้วเกิด ทีนี้ก็รู้อยู่แล้วว่า ร่างกายมัน ไม่ได้ไปด้วย แล้วอะไรล่ะเกิด ก็ ย้อนกลับไป ตอนเป็นเด็กก็จะเห็นว่ามี หยดน้ำเล็กๆขึ้นมา หยดน้ำปรากฏขึ้นมา หยดน้ำนั้นก็ไม่ใช่จิตเป็นรูป หยดน้ำพอปรากฏขึ้นมาก็ ใน พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าก็บอกว่ามีวิญญาณ วิญญาณหยั่งลง หยั่งลงในหยดน้ำนั่นแหละ พอวิญญาณหยั่งลงก็ถึง ครบทั้งนามและรูป ครบทั้งกายและจิตนั่นเอง แต่กายมันยังไม่ได้เจริญเติบโตพัฒนา ทีนี้เมื่อรู้ว่า จุติคือตายปฏิสนธิคือเคลื่อน ในทางพระพุทธศาสนาก็บอกว่าทุกอย่าง มันมีเหตุ เหตุ ที่ทำให้จุติเกิดขึ้นมาทำหน้าที่ ก็เพราะว่า มันครบหรือว่า ครบเวลา ก็เรียกว่าการมรณะ เวลาตาย มีครบเวลาตายกับไม่ครบเวลาตาย การมรณะก็หมายความว่า หมด หมดอายุหนึ่ง คนที่มีอายุ ยุคนี้ก็ไม่เกินโดยเฉลี่ยก็เจ็ดสิบห้าปีหรือว่าร้อยปี ถ้าหมดอายุก็คือว่า อายุประมาณนี้แหละ แล้วก็ตายนี่ก็เรียกว่าหมดอายุ เหมือนตะเกียงที่หมดไส้ ทีนี้อีกอันที่สองก็คือหมดกรรม หมดกรรมก็หมายความว่าบางคนทำกรรมมา น้อย อายุสั้น ก็เหมือนกับน้ำมันหมด น้ำมันหมดไฟมันก็ไม่ติด มีแต่ไส้ ไฟก็ติดไม่ได้ ทีนี้ อันที่สามก็หมดทั้งกรรมหมดทั้งอายุก็คืออายุร้อยปีด้วยกรรมก็ ร้อยปีหรือว่าเจ็ดสิบห้าปีพอดีกันก็หมดจบไปทั้งคู่หมดทั้งไส้หมดทั้งน้ำมัน อันนี้เป็นการตายที่ ตามกาลเขาเรียกว่ากาละมรณะ ส่วนการตายอีกอันหนึ่งก็คือไม่ตามกาลอากาละมรณะคือการตายด้วยอุบัติเหตุ ตายด้วย ถูกคนอื่นมาทำให้ตาย ก็เหมือนกับ ยังไม่หมดไส้ยังไม่หมดน้ำมัน แต่มีลมมาพัด พัดตะเกียงนั้นให้ดับไป นั่นก็รู้แล้วว่าการตายเนี่ยมันจะเกิดตามกาลมรณะแล้วก็อากาละมรณะ ทีนี้พวกเรา ก็จะอยู่ในสองอย่างนี้แหละ ก็คนที่อายุ ใกล้ๆแปดสิบใกล้ๆร้อยปีก็รู้แล้วว่า จะ หมดอายุแล้วนะ แล้วก็ใน ในโอกาสที่จะหมดกรรมแล้วด้วยก็คล้ายๆกันหมดทั้งสองอย่าง ก็แสดงว่า เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้ จุติจิตขึ้นมาทำหน้าที่ตาย เมื่อจุติขึ้นมาทำหน้าที่ตายจุติเกิดเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น อันนี้ก็พอมองออกแต่สำหรับ คนที่อายุน้อยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ตาย อาจจะ หมดกรรมก็ตายเหมือนกันคือทำ ปาณาติบาตมาก็เลยอายุสั้น ก็มีกรรมแค่นั้น จะเห็นว่าบางคนเกิดมายังไม่ได้ลืมตาดูโลกก็ตายก็มี ถูกทำแท้งก่อน อันนี้ก็เป็น เรื่องความตาย ที่สี่อย่าง ตายเพราะหมดอายุตายเพราะหมดกรรม ตายเพราะหมดทั้งอายุและกรรม ตายเพราะมีกรรมมาตัดรอน ทีนี้การพิจารณาแบบนี้ ก็จะเห็นว่าการเตรียมตัวนี่แหละที่จะรับกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ เมื่อรู้ว่าความตายจะต้องเกิดขึ้น ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แล้ว การสังเกตลักษณะของมันก็ จะช่วยให้ ไม่หวั่นไหวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หนึ่งแหละร่างกายเนี่ยมันจะต้อง เหนื่อยอ่อน จน หมดลมหายใจไป ทีนี้จิตล่ะ ถ้า มองดูการตายก็มีสองอย่างคือหนึ่งหลงตายกับ ไม่หลงตาย เรียกว่ามีสติไม่หลงตาย ถ้าพูดถึงมีสองอย่างคือถ้าหลงตายก็ ถือว่าจิตเศร้าหมอง จิตเตสังกิริเถทุกขติปฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติเป็นที่หมายได้ ถ้ามีสติไม่หลงตายก็จิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นที่หมายได้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับมีสองอย่างสำหรับภพหน้า คือสุคติกับทุคติ แต่ก็ยังมีอีก อย่างหนึ่งที่เหนือ เหนือการตาย ก็คือการ บรรลุธรรม การ เกิด มรรคจิตจิตที่มัน ถูกพัฒนาจนกระทั่ง นะ ไม่มีโอกาสที่จะ หลงได้อีกนะไม่หลงแล้ว คือหลงแต่ไม่หลงในในทาง ทุจริตคือไม่ไปอบายนั่นเอง ก็มีอีกทางที่สามและทางที่สามนี่แหละที่พระพุทธเจ้าได้พูดถึงว่าควรเร่งความเพียรอย่าประมาท ทีนี้ก็มาดูลักษณะ การตายก็จะมีสองคำก็คือหนึ่งมรณะสันการ กับมรณาสันนวิถี มรณะก็คือมรณะ สันการก็คือการที่ใกล้ตาย ส่วนมรณาสันนวิถีคือการตาย เนี่ยการ ถ้า มรณาสันนวิถีเกิดขึ้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นมรณาสันนวิถีเกิดขึ้นด้วย การที่จะมีจุติเกิด ก็คือจุติจะเกิด นะเกิดทำหน้าที่ต่อจากมรณาสันนวิถี เป็นภาษาบาลีแต่ว่าก็ให้เข้าใจว่ามรณาสันนวิถีเนี่ย มันจะ รับอารมณ์ที่จะไปภพหน้า รับอารมณ์อะไรก็คือหนึ่งกามารมณ์ หรือว่ากรรมกรรมกรรมอารมณ์นั่นแหละ สอง กรรมนิมิตสาม คตินิมิต อย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นตัวชี้ว่าจะไปภพภูมิไหน กรรมกรรมก็คือตัวการกระทำ บ่อยๆกระทำจนเป็นอุปนิสัย ถ้าทำดีจนเป็นอุปนิสัยถ้ากรรมอารมณ์นี้มันปรากฏขึ้นเห็นบาตร เห็นทัพพีใส่บาตรเห็นจีวร นะหรือว่าเห็นดอกไม้สวยงามอะไรพวกเนี้ย ก็ จะไปเกิดดี นะ กรรมอารมณ์นะกรรมอารมณ์ก็คือการกระทำแต่ถ้าดอกไม้สวยงามคือคติ คตินิมิตคือที่ไป ส่วน กรรมนิมิตก็คือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการทำกรรม เมื่อกี้พูดถึงบาตรจีวรก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ กรรม กรรมอารมณ์นี่คือ อาการหรือว่าเรื่องที่ทำ อันนี้จะเกิดทางใจ คนที่ชอบ นึกคิดในทางไม่ดีก็ กรรมอารมณ์ที่ไม่ดีมันก็จะปรากฏขึ้น คนที่นึกคิดในทางดีก็กรรมอารมณ์ในทางดีก็จะปรากฏขึ้น ในตอนใกล้ตายเนี่ย กรรมนิมิตก็คือเครื่องมืออันนี้เห็นทางตาทางหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ทางใจด้วย ตาเห็นพระพุทธรูป เห็นพระสงฆ์อย่างเงี้ย ก็เป็นกรรมที่ดี ตาไปเห็นเครื่องไม้เครื่องมือในการประหัตประหารชีวิต อันนี้ก็กรรมไม่ดี กรรมนิมิตไม่ดี คตินิมิตก็คือสถานที่ เห็นสวนดอกไม้ เห็น วิมานอันนี้ก็เป็น สถานที่ที่จะไปดี ส่วน การเห็นไฟนรก เห็นสถานที่ลงโทษเข็นฆ่ากันเนี่ยก็ไปไม่ดี นี่แหละจิตที่จะตายเนี่ยมันจะเกิดสามอย่างขึ้น อย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้จะปฏิบัติต่อมันอย่างไร ก็ มรณาสันการเนี่ย ก่อนตายเนี่ย จะมี จิตที่เป็นกรรมที่เป็นเจตนา ถ้าฝึกไว้ตั้งแต่วันนี้ ฝึกไว้ตั้งแต่วันนี้โดยการมีสติ แล้วก็ นึกถึงภาพว่ามีเจตนาจงใจขึ้น โดยการ ไม่ ไม่หลง กลับมาดูที่จิตบ่อยๆว่าขณะนี้มันมีเจตนาจงใจ ที่จะปฏิบัติกรรมฐาน ที่จะ ทำให้จิตเกิดความเพียรเกิดสัมปชัญญะเกิดสติเนี่ย แล้วก็เอาอารมณ์อารมณ์นิพพานเป็นอารมณ์ อันนี้จะทำให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไปใช้ในตอน ตอนที่มรณาสนวิถีตอนนั้นก็คือจิตมันอ่อนลงแต่ว่า มันทำบ่อยๆมันเป็นอจินกรรมทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆถ้ากรรมอารมณ์มันไปเกิดตรงนั้นมันก็เกิดขึ้น ตรงสภาวะที่กำหนดบ่อยๆตอนใกล้ตายถึงจิตมันอ่อนแต่ว่าด้วยการ ฝึกด้วยการ ทำบ่อยๆมันก็ จะทำให้ กรรม กรรมตัวเนี้ยเกิดขึ้น ได้ในตอนใกล้ตาย เช่นบางคน ดูลมหายใจแล้วก็ดูจิตดูลมหายใจแล้วสังเกตจิต อ๋อแล้วก็ตั้งเจตนาขึ้นมา เอานิพพานเป็นอารมณ์ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นไม่ยินดีไม่ยินร้ายพวกเนี้ย เป็นกรรมฐานที่จะคุมเรื่องของทุจริตต่างๆได้ เคยยิงนกตกปลาเคยฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควายอะไรพวกเนี้ย มันไม่อยู่ใน ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะมากวนได้เลยเพราะว่าการกำหนดกรรมฐานนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ย มัน มีอำนาจมากกว่า เหมือนขั้นศีลเนี่ยเวลาผิดเรื่องศีลเนี่ย แล้วก็ใช้สมาธิในการปฏิบัติเนี่ยมันก็จะข่มเรื่องศีลไว้ อย่างนี้ข้อดีของการเข้าใจหลักธรรมะว่าถ้าต้องการปลอดภัยเนี่ยทิ้งกรรมฐานไม่ได้เลยการฝึกโดยการ ยกจิตขึ้นกำหนด แล้วก็ทำที่เหตุนี่แหละ เมื่อทำที่เหตุแล้วผลที่มันจะเป็น จิตใกล้ตายที่มันจะเห็น สิ่งไม่ดีต่างๆมันก็ ไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามีกรรมฐาน ทำที่เหตุตรงนี้ไว้แล้วพอจิตมัน อ่อนเนี่ย เหตุที่ทำไว้ดีแล้วมันก็อาจจะไปปรากฏเป็นอารมณ์ของจิต อารมณ์ที่เคยกำหนดดูลมหายใจเข้าออกแล้วก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นเข้าออกปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ มันก็จะ ไปปรากฏ เพราะว่าเป็นกรรมกรรมที่ทำเป็นอาจินกรรมกรรมที่ทำบ่อยๆก็ต้องบ่อยจริงๆนะมันถึงจะ ถึงจะไปปรากฏได้ อย่างที่ พวกเราตื่นนอนมาเนี่ยทำทุกวันไหมอย่างเงี้ย กำหนดนั่งแล้วก็ดูจิต ให้มีสติรู้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางนี่ทำทุกวันถ้าทำทุกวันมันก็เป็นอาจินกรรม ก่อนนอนนี่ทำไหม แล้วก็ระหว่างวันได้กำหนดมีสติรู้สึกตัวไหมถ้าทำแบบนี้บ่อยๆนั่นแหละมันเป็นอาจินกรรม กรรมที่ทำบ่อยๆมันก็จะไปปรากฏเป็นอารมณ์ของจิตตอนใกล้ตาย แล้วก็จะทำให้ปลอดภัย ในทางกลับกันหนึ่ง การไม่ทำบ่อยๆด้วยแล้วก็การทำผิดด้วย ก็คือไปสะสมกิเลสสะสมความหลง ตื่นขึ้นมาก็หลงคิดอยากมีอยากได้อยากเป็น อันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้เป็นสัตว์เดรัจฉานได้ง่าย เสาะแสวงหากินกินกามกลัวตายพวกนี้สัตว์เดรัจฉานอุปนิสัยแบบเนี้ย ก็ ต้อง ต้อง พิจารณาเอาว่ามันมีสองทางจริงๆในเรื่องของภพนี้กับภพหน้า หนึ่งจิตเศร้าหมองสองจิตไม่เศร้าหมองเนี่ยมีสองทางแค่นั้น ที่จะสังเกตได้อย่างไรก็สังเกตเนี่ยตอนตื่นนอนขึ้นมาดูไปเลยว่ามันหลงไหม คือต้อง รู้ด้วยว่าอาการหลง มัน เป็นแบบไหนอย่างเช่นตื่นขึ้นมา คิดว่าตัวเราตื่นตัวเราจะแปรงฟันตัวเราจะอาบน้ำ ตัวเราจะหุงข้าวตัวเราจะทำโน่นทำนี่ อันนี้จัดอยู่ในการหลงนะหลงว่ามีตัวตน มันอาจจะไม่ทุจริตหรอก แต่มันจะเป็น เหตุที่จะทำให้ทุจริตอื่นๆเข้ามา เช่นถ้าเกิดไม่ได้ดังใจก็อาจจะเกิดปฏิฆะโกรธ หงุดหงิดบ่นอย่างเงี้ย เหมือน คนแก่ตื่นขึ้นมาอยากจะใส่บาตร แต่พอดี ไม่มีข้าวอย่างเงี้ย ไม่ได้ดังใจไม่ได้ใส่บาตร ก็บ่น บ่นว่าร้ายลูกหลานกล่าวร้ายลูกหลานได้ ไอ้ตัวว่าร้ายกล่าวร้ายนี่แหละมันจะไป อบาย ตัวหลงตอนแรกเนี่ยมันยังเป็นพื้นฐานทั่วๆไปอยู่อาจจะยังไม่ไปอบายแต่มันทำให้ ตัวทุจริตเนี่ยเกิดขึ้นได้นะมันเป็นตัวเชื้อ ก็โดยรวมแล้วก็นั่นแหละสังเกตเอาว่าจิตใกล้ตายเนี่ยมันจะต้องมีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง กรรมอารมณ์ กรรมนิมิต คตินิมิต ทีนี้ไอ้สามอย่างเนี้ยถ้าปล่อยให้มันเกิดขึ้นโดย ไม่ได้ทำเหตุไว้ มันก็เสี่ยงเกินไปเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวตายก็ต้องมาทำเหตุไว้ แล้วเหตุที่จะป้องกันไม่ให้ไปอบายก็คือกรรมฐานเนี่ย ทำกรรมฐานเป็นอจินกรรมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวกรรมใกล้ตายมันก็จะเป็น อารมณ์กรรมฐานที่เคยฝึกมานั่นแหละ ก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเข้าใจแต่ที่จริงมันละเอียดเยอะมากมาย มีจุติปฏิสนธิภวังคจิตนะ มีชวนะจิต มีโอ้เขาเรียนอภิธรรมเขาเรียนเป็นวิถีจิตเลย วิถีจิตตั้งแต่ อตีตภวังค์คือภวังค์ ในอดีตนะแล้วก็พอ มี อารมณ์เกิดขึ้น มันก็หวั่นไหวเขาเรียกว่า ภวังค์จรณะเนี่ยไหว เหมือนกับ กำลังจะขึ้นนะภวังคจิตคือจิตที่ไม่รู้อารมณ์ ข้างบนไม่รู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย และใจ มันเป็นอารมณ์ ในอดีตนะมันรู้อารมณ์ในอดีต แต่พอมีอารมณ์คำว่าอารมณ์ก็คือสิ่งที่จิตรู้เนี่ยเกิดขึ้นมันก็ ไหวแล้วก็ตัดอารมณ์เก่า ตัดอารมณ์เขาก็ภวังคุปัจเฉทะ มีสามอันที่ท่าน เรียงไว้ ว่าจิต สามขณะภวังค์สามขณะ ทีนี้พอขึ้นสู่วิถีเนี่ย วิถีทางตาหูจมูกลิ้นกาย ก็เรียกว่าปัญจทวารวิถี หรือปัญจทวาราวิถี ก็คือวิถีทาง ทางปัญทางทวารทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็จะมีจิตที่ทำหน้าที่เปิดทวาร พอเปิดทวารเสร็จก็ทวารทางตาหรือทางหู ทางจมูกหรือทางลิ้นหรือทางกายก็ทำหน้าที่ต่อแล้วก็ดับไป พอดับไป จิตที่มาทำหน้าที่รับ รับก็คือปฏิชนะจิตเนี่ยก็มารับต่อจากตาพอตาเห็นปุ๊บก็จิตมารับต่อ นี่คือกระบวนการของจิตที่มันขึ้นมาทำหน้าที่แล้วก็ดับไปนะ ขึ้นมาทำหน้าที่แล้วก็ดับไป ถึง มีคำพูดบอกว่าแค่นิดเดียวขณะจิตเดียวเนี่ยจิตเกิดดับเป็น แสนแสนจิตแสนแสนโกรธเลยโดยซ้ำไปเพราะมันเร็วมาก เพราะมันมาทำหน้าที่แค่นั้นเองก็ดับไปมันถึงเป็นการเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ แต่ว่าเห็นว่ามันเที่ยงอยู่นั้นจริงๆนะ มันเป็นการเกิดดับแล้วมันก็ทำงานร่วมกันมีปัจจัยร่วมกัน จิตดวงนี้ดับก็มีเป็นปัจจัยให้ดวงนี้เกิดขึ้นมา จิตที่มารับทางตา ดับ ก็เป็นปัจจัยให้จิตที่ทำหน้าที่ไต่สวนว่าเห็นอะไรเนี่ยเกิดขึ้นมาทำหน้าที่ แล้วก็ดับแล้วก็เป็นปัจจัย ทำให้จิตที่ทำหน้าที่ตัดสินเนี่ยมาตัดสิน ว่านี่ นี่คืออะไร นี่คือคนคนดีคนไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวที่เป็นกรรมก็จะทำหน้าที่เกิดขึ้นมา เสพเสวยแล้วก็มีเจตนาจงใจ ถ้าคนดีก็ ชอบใจคนไม่ดีก็ ไม่ชอบใจอย่างเงี้ย แล้วก็หน่วงจิตทำหน้าที่หน่วงอารมณ์เรียกว่าตถาลัมพนะก็ หน่วงอารมณ์ที่ชอบใจไม่ชอบใจนั่นแหละ สั่งสมไว้ ก็จะเห็นว่าเวลาเราเห็นคนที่ชอบใจมันก็สั่งสมไว้นั่นแหละ หรือว่าเอาอาหารอร่อยก็ได้ เวลาได้รับประทานอาหารอร่อยปุ๊บเนี่ย มันชอบใจ พอชอบใจมันก็สั่งสมความชอบใจไว้ในจิต เมื่อไหร่ได้ยินชื่ออาหารนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็นึกถึงภาพทันทีเลย นะโดยที่ยังไม่มีอาหารมานะมันนึกถึงภาพเลยนั่นแหละมันสั่งสมไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าเข้าใจกระบวนการแบบนี้ ก็ควรที่จะสั่งสมเรื่องปัญญาเนี่ยสั่งสมเรื่องสติเรื่องการพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆเมื่อไหร่ถ้าสั่งสมแบบนี้นั่นแหละ จะปลอดภัยจะปิดอบายได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เราก็ สั่งสมใน ความเพลินในความหลงไว้โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะไม่รู้ว่ามันสั่งสมไว้ ใครที่ทำอะไรแล้วไม่กำหนดสตินั่นแหละมันสั่งสมความหลง เดินโดยที่ไม่กำหนดว่ามีสติในการเดินนั่นแหละสั่งสมความหลงไว้ สังเกตดูสิว่าเวลาเดินเราก็จะเดินทันทีโดยที่ไม่ได้นึกถึงเลยว่าจะต้องมีสตินะจะต้อง รู้สึกตัวนะจะต้องก้าวเท้าแล้วก็รู้สึกตัวเนี่ยไม่ได้นึกถึงตรงนี้นั่นแหละ มันสั่งสมความหลงไว้โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองสั่งสมไว้ แล้วมันก็จะส่งผลไปถึงตอนตายนั่นแหละ พอตอนตายมันก็จะหลงโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าฉันจะหลงนะไม่มีอ่ะ โดยอัตโนมัติเลยหลงตายโดยอัตโนมัติ เพราะสั่งสมไว้ ในทางกลับกันถ้าสั่งสมการมีสติการพิจารณาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอตอนตายมันก็จะพิจารณาของมันอีกนั่นแหละ เอ้ยเราจะตายแล้วเหรอ เราที่จริงมันไม่มีนะแต่ว่า เวลา พูดก็ให้เข้าใจเอ๊ะ เราจะตายแล้วเหรอ เอ๊ะร่างกายอ่อนเพลียแล้วนะเอ๊ะลมหายใจมันเริ่มหายใจติดขัด โอ้สงสัยจะตายแล้วเนี่ยมันจะ พิจารณาของมันขึ้นมาเพราะว่ามันฝึกไงฝึกพิจารณาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนี่นี่เองข้อดีของการฝึกกรรมฐาน เพราะฉะนั้นก็เอามาแนะนำให้พวกเราได้พิจารณาว่า เราจะสั่งสมอะไรล่ะ ก็สั่งสมกรรมฐานนี่แหละสมาธิปัญญาด้วยการพิจารณาแต่ถ้าไม่ทำตรงนี้มันก็ไปสั่งสมความหลงมันไม่มีทางเลือก ก็ลองดูว่าถ้าตั้งเจตนาขึ้นมา ว่าเอาละจะมีสติมีความเพียร แล้วก็พิจารณาว่านี่ไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่ ของใครด้วย ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครเป็นธรรมะเป็นธรรมชาตินี่แหละสั่งสมตัวนี้แหละเป็นทั้งสติเป็นทั้งสมาธิเป็นทั้งปัญญา แล้วก็ไม่ต้องกลัวตายเลย ถ้าสั่งสมไว้ดีแล้ว คือจิตน่ะมันสั่งสมไว้ดีแล้วมันก็ พอถึงเวลา จิตที่ทำหน้าที่ตาย หรือว่ามรณสันนวิถีเกิดขึ้นแล้วก็จุติเกิดขึ้น อารมณ์พวกนี้แหละ มันก็จะ มาปรากฏขึ้นทำให้ตายดีทำให้ไม่หลงตาย ก็สังเกตเอาตั้งแต่ณ เดี๋ยวนี้นั่นแหละ ตื่นนอนเนี่ย ถ้าเกิดใครตื่นนอนแล้วก็สั่งสมมาดีจะรู้ว่าอ๋อ พอตื่นมามันเริ่มนึกถึงว่าจะต้องมีสตินะจะต้องตั้งกายตรง กำหนดดูมีสติอะไรอย่างเงี้ย